วันการพยาบาลสู่สุขภาพดีเพื่อโลกอีกสักครู่ ได้ดวงตาและกิจกรรมมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในวัน เป็นวันที่ 12 พฤษภาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของมิสเวิลด์ในปี
ได้กล่าวเปิดงานวันพยาบาลสากลประจำปีพุทธศักราชเนื่องจากสภาการพยาบาลระหว่างประเทศ ได้กำหนดให้วันที่ 12 พฤษภาคมของทุก
ท่านเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ตั้งใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อมวลมนุษยชาติ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรม เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในการดูแลสุขภาพประชาชน
จากมะเร็งเต้านมในราวๆ 4,800 คนหรือคิดเฉลี่ยแล้ว 13 คนต่อวันค่ะ ลงก่อนนะคะว่าจะมีพวกน้ำหรือว่าพวกซีรั่มอะไร
รายก็จะมีพยาบาลบางท่านที่อย่างที่ท่านหัวหน้าพยาบาลกล่าวไปนะคะคือ 21 ตุลาคม
กดไลค์นะครับ 1 2 3 1 2 3
เส้นเลือดมันจะฉีกขาด